สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเปิดใจแอนนามีอะไรรึเปล่าทำไมไม่ฟาดไม่แฉในรายการให้หมดซึ่งเมื่อคืนวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาแอนนาได้ไปออกรายการแฉเปิดใจถึงรักที่ต้องหลบซ่อนทำยอดคนดูรายการผ่านไลฟ์สด เฟซบุ๊ก ทะลุ แปดหมื่น คนเผยว่าเป็นแฟนนุกมาสามปีแล้วเคยเลิกกันไปครั้งหนึ่งและกลับมาคบกันอีกครั้งที่คบกันแรกๆก่อนนุกดังคบกันจริงแค่ไม่ได้เปิดตัวพร้อมทั้งบอกขอแค่ให้นุกออกมาปกป้องวันนี้ก็เคลียร์ทุกอย่างแล้วขอทำงานอย่างเต็มที่ซึ่งล่าสุดหลังจากที่แอนนาไปออกรายการแฉก็ทำเอาแฮชแท็กนุกธนดลพุ่งขึ้นอีกครั้งพูดถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นโดยแอนนาก็ได้โพสต์อีกครั้งผ่านสตอรี่ ไอ จี ว่าคนที่อคติกับเราต่อให้เราจะดีจะอธิบายเรื่องราวทั้งหมดจะจริงจะถูกแค่ไหนก็ดูแย่อยู่ดีเราไม่สามารถบังคับให้ใครมารักเราได้ทั้งหมดต่อไปนี้จะโฟกัสแต่คนที่รักและเข้าใจเราก็พอเพื่อเป็นแรงใจในการทำงานส่วนคำถามวันนี้ที่ออกมาพูดทำไมไม่ฟาดทำไมไม่แฉไม่ทำให้พังไปเลยทั้งที่เขาทำเราเจ็บขนาดนั้นมันก็เจ็บจริงแต่ตัวเราเองไม่ได้ต้องการออกมาทำร้ายใครเราแค่อยากปกป้องตัวเองในความถูกต้องในความจริงที่ผ่านมาทุกตลอดอยากมีชีวิตใหม่ที่มีแต่รอยยิ้มและเชื่อเสมอว่าใครทำแบบไหนก็จะได้แบบนั้นขอนะต่อจากนี้ขอพื้นที่ทำงานจริงๆอย่าก้าวก่ายอย่าทำร้ายกันเพราะเราเป็นเสาหลักของครอบครัวขอให้ทุกอย่างผ่านไปด้วยดีที่ผ่านมาเราทำดีที่สุดแล้วขอบคุณทุกคนที่ support ขอบคุณทุกกำลังใจมันมีความหมายและเป็นยาวิเศษมากต่อไปนี้จะเดินหน้า แฮชแท็ก โดยไม่หันหลังกลับไปอีกแอนนาโสดขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณค่ะ